สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะพวกผม Mandvin เช่นเคย วันนี้เนี่ยมาทำคลิป Pokemon กันอีกแล้วนะครับผมนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมไม่ได้มาทำคลิปมิวนะ เพราะว่า ผมยังไม่มีมิวนั่นเองนะครับผมนะ เพราะงั้นวันนี้เองก็ต้องเป็นคิวของ Lizardon นั่นเองครับผมนะ Pokemon พื้นฐานที่ ทุกคนที่รู้จัก Pokemon จะต้องรู้จักนะครับผมนะ Lizardon หรือกิ้งก่าส้มนั่นเอง ที่รูปร่างคล้ายมังกร แต่ก็ไม่ใช่มังกรไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับผมนะ มันคือสลามันเดอร์ครับผม <laughs> Lizardon เนี่ยมันเป็น Pokemon เลนล่างนะครับนะสายสมดุลนั่นเอง มันเล่นได้ทั้งเลนบนเลนล่างเลนกลางเล่นได้หมดครับ แต่ว่านิยมสุดคือเลนล่างนั่นเอง แต่มันก็เป็น Pokemon ที่ เอาไปป่าแล้วมันเก่งมากนะครับผมนะ ก่อนที่จะดู skill เนี่ยเราต้องพูดกันก่อนว่าเหมือนเดิมครับผมนะคลิปของผมเนี่ย จะไม่พูดถึงไอเทมในแต่ละสายในคลิปนี้นะครับผมนะจะไปบอกไอเทมของแต่ละสาย ในคลิปที่ทำสายแยกๆออกไปนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นสายนั้นสายนี้ของตัวนี้ ของไอเทมอื่นๆ ก็จะอยู่ในนั้นนะครับผมนะว่าสายนั้นสายนี้ควรจะใช้ไอเทมอะไรนะครับผมนะ รวมถึงไอเทมถือด้วยนะครับผมนะ โอเค มาดูกันที่ skill กันเลยดีกว่า passive ของ Lizardon ก็คือไฟลุกนะครับผมนะ เมื่อ HP เหลือต่ำกว่าครึ่งหนึ่งอัตรา critical จะเพิ่มขึ้นนะครับผมนะ ยิ่งตัวนี้เนี่ยเลือดเหลือครึ่งนึงเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีอัตรา critical ที่สูงขึ้นนะครับผมนะ ก็เป็นอะไรที่ทำให้ตัว Lizardon เองเนี่ยมีความแรงนะครับผมนะ มาดูที่ skill หนึ่งพื้นฐานครับผมนะ ระเบิดไฟ โจมตีด้วยเปลวไฟที่ลุกโชน เมื่อโดนท่านี้ Pokemon ฝ่ายตรงข้ามจะอยู่ในสภาวะไหม้และเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ของผู้ใช้เป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับผมนะ สภาวะไหม้คืออะไร มันคือสภาวะที่คล้ายๆพิษครับผมนะ มันคล้ายพิษเลย เพราะงั้น ตัวนี้จะเป็นตัวที่เน้นในการทำ เรื่องของสถานะซะมากกว่าครับผมนะ damage มันก็แรงแต่ว่าสภาวะไหม้เองมันก็เป็นอะไรที่ทำให้ตัวนี้เนี่ย มีอารมณ์คล้ายๆพิษนะ ก็เป็นตัวที่รับมือ ง่ายอยู่แต่ว่าเป็นตัวที่ยังไงก็แรงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะ skill ขั้นที่ 2 สายแรกครับผมนะพ่นไฟ โจมตีด้วยระเบิดไฟอันรุนแรงเมื่อโดนเป้าหมาย Pokemon ฝั่งตรงข้ามจะตกอยู่ในสภาวะไหม้และเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ของผู้ใช้เป็นระยะเวลาสั้นๆ เมื่ออัปเกรดเพิ่ม damage ของท่านี้ damage ที่เกิดจากไฟไหม้ครับผมนะก็จะเพิ่มขึ้นด้วย นะครับนะท่านี้เป็นท่าระยะไกลครับผมนะ ก็เป็นท่าที่ ทำ damage จากระยะไกลนั่นเองครับผม ก็เป็นท่าที่ทำให้ตัว Lizardon เนี่ยมีความน่ารำคาญนะครับผมนะ ส่วนท่าสายที่ 2 ของ skill 1ครับผมนะ เป็นท่าระยะใกล้นะครับผมนะ ชกด้วยหมัดเพลิงเมื่อโดนจะสร้าง damage และผลัก Pokemon ฝั่งตรงข้ามออกไป นอกจากนี้ Pokemon ฝั่งตรงข้ามที่ถูกผลักออกไป จะอยู่ในสภาวะไหม้ครับผมนะเมื่ออัปเกรด ทุกครั้งที่การโจมตีปกติโดนจะลด cooldown ของท่านี้ลงครับผมนะทำให้ท่านี้เนี่ย cooldown ไวมากครับผมนะ เป็นท่าระยะใกล้ที่ทำให้ Lizardon เนี่ยมีความได้เปรียบในเรื่องของระยะใกล้ครับผมนะ มาดูกันที่ skill 2กันเลยดีกว่า skill 2พื้นฐานครับผมนะวงล้อไฟ ปิดล้อม Pokemon ฝั่งตรงข้ามในพื้นที่ด้วยวังวนแห่งไฟ เมื่อโดนเป้าหมายจะสร้าง damage ต่อเนื่องและลดความเร็วเคลื่อนที่ ของ Pokemon ฝั่งตรงข้ามเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับผมนะทำให้ Pokemon ที่โดนท่านี้เนี่ยติด slow นั่นเอง เป็นท่าที่ทำให้ Lizardon เนี่ยโจมตี Pokemon ฝั่งตรงข้ามได้ต่อเนื่องครับผมนะ ก็เป็นอะไรที่ดีครับผมนะ ในช่วงต้นเกม มาดูที่ skill ขั้นต่อไปของ skill 2ครับผมนะ skill ที่ 1 เพลิงอัคคี โจมตีด้วยเพลิงอัคคีอันร้อนแรงสร้าง damage ต่อเนื่องให้กับ Pokemon ฝั่งตรงข้าม ในขณะที่ไฟยังคงลุกไหม้อยู่บนพื้นที่ และลดความเร็วการเคลื่อนที่ของ Pokemon ฝั่งตรงข้ามเป็นระยะเวลาสั้นๆ เมื่ออัปเกรดขั้นต่อไปเพิ่ม damage ที่สร้างจากท่านี้ครับผมนะทำให้ท่านี้แรงขึ้นนั่นเอง ท่านี้เนี่ยเป็น skill พื้นที่นะครับนะ ก็คือเป็น skill ที่จะอยู่ให้พื้นที่ที่เราใช้ครับผมนะ skill ขั้นต่อไปอันที่ 2 ของ skill 2 ก็คือ Flare Drive ครับผมนะ skill เข้าเป้านั่นเอง พุ่งไปข้างหน้าโดยปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิง โดยจะเหวี่ยง Pokemon ฝั่งตรงข้ามออกไป และมอบเอฟเฟกต์โล่ให้กับผู้ใช้อีกด้วย เมื่ออัปเกรดขั้นต่อไป Pokemon ฝั่งตรงข้ามที่โดนท่านี้เหวี่ยงออกไป ความเร็วการเคลื่อนที่ของพวกมันจะลดลงเป็นระยะเวลาสั้นๆ ครับผมนะ ทำให้เคลื่อนที่ช้าลงนั่นเอง ก็เป็น combo ที่ใช้ combo กับ skill 1หมัดไฟนั่นเองครับผมนะ ที่จริงมัน combo กับ skill พ่นไฟได้ด้วยเหมือนกัน มาดูที่ skill ulti เลยดีกว่า ถ้า Unite Earth Crusher คว้าตัว Pokemon จากทีมฝ่ายตรงข้ามแล้วฟาดลงพื้นจากอากาศ หลังจากนั้นผู้ใช้จะสามารถเคลื่อนที่ข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างอิสระเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับนะ ขณะที่ใช้ท่า Unite การโจมตีปกติของผู้ใช้จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น และทำให้ Pokemon ฝั่งตรงข้ามตกอยู่ในสภาวะไหม้ครับผมนะ นอกจากนี้เมื่อผู้ใช้สร้าง damage ให้กับ Pokemon ฝั่งตรงข้าม HP ของผู้ใช้จะเพิ่มขึ้นด้วยครับผมนะ เป็นท่าที่ heal ตัวเองไปในตัวครับผมนะ โอเค ก็จบไปแล้วเรื่องของ skill นะครับผมนะ ส่วนเรื่องของ rune ของ Lizardon เนี่ยควรจะเป็นสีน้ำตาลนะครับผมนะ สี น้ำตาล 6 แล้วก็สีขาว 4 ครับผมนะ โอเค ส่วนเรื่องของ item ถือก็จะไปบอกกันในคลิป แยกนะครับผมนะว่า ควรเอา item ถืออะไรไป ก็จบไปแล้วนะสำหรับ สกิล Lizardon ก็เป็นตัวที่คนนิยมเอาไปเลนล่างซะมากกว่าทางที่มันก็ป่าได้ครับผมนะแถมป่าไวด้วยนะจริงตัวเนี้ยเป็นตัวที่ป่าไวมากครับผมนะเพราะว่ามันเป็นแบบสกิลต่อเนื่องอะแล้วด้วยความที่มันติดไหมอะสกิลมันติดไหมอะมันก็คล้ายๆพิษอะทำให้ สกิลมันต่อเนื่องมาก แต่ก็งงว่าคนไม่ค่อยนิยมเอา Lizardon ไปป่ากันแล้วก็คนไม่ค่อยที่จะเชื่อใจ Lizardon ป่ากันสักเท่าไหร่นะครับผมนะคลิปนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้ครับผมนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรเป็นตัวไหนก็รอติดตามชมครับผมนะ ส่วนถ้าใครอยากได้ตัวอะไรเนี่ยก็ต้องคอมเมนต์บอกกันมาได้ครับผมนะผมจะทำให้อย่างแน่นอน ถ้าหากว่าผมไม่มีผมก็ต้องขอผัดออกไปก่อนเพราะว่าผมยังไม่มีเนาะ อย่างมิวครับผมนะที่ผมยังไม่มีผมก็ต้องขอผัดออกไปก่อน นะครับผมนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมนะ See you งั้นเรามาต่อกันอีกหนึ่งแล้วกันเป็นของแถมท้ายคลิปนะครับนะจุดเด่นของ Lizardon เนี่ยมันคือเรื่องของการปิด damage ได้และ damage มันต่อเนื่องครับนะและในยามที่ gank เนี่ยเป็นตัวที่ gank ได้มันมากครับนะเป็นตัวที่ gank ได้ดีแล้วก็เป็นตัวที่ damage ต่อเนื่องครับนะแต่ข้อเสียหลักๆของ Lizardon เลยเนี่ยมันเป็นข้อเสียที่ใหญ่มากครับผมนะนั่นก็คือ มันบางมากครับ ก็คือพลังป้องกันมันต่ำมากแล้วก็เรื่องของต้นเกมเนี่ย Lizardon ต้นเกมเกิดช้ามากครับผมนะการที่จะยืนต้นเกมได้เนี่ยต้องเป็นการยืนที่ safe นิดหนึ่งครับผมนะทำให้ Lizardon ต้นเกมน่ะเล่นได้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่มันจะเป็นสนุกก็ต่อเมื่อมันได้ skill ครบแล้วก็เป็นช่วง late game แล้วนะครับผมนะช่วงกลางเกม late game เนี่ยจะทำให้ Lizardon แรงมากครับนะแต่ถ้าเกมตามเมื่อไหร่ Lizardon จะเป็นตัวที่ภาระเพื่อนทันทีครับผมนะก็ต้องระวังกันนิดนึงครับผมนะ ขอให้เล่นเกมกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ขอให้แรงกันขึ้นกันด้วยครับผมนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ รอบที่2